สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โรตีพาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวโรตีจะพาขึ้นไป บนยอดภูเขาโน้นนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นจุดชมวิวอะค่ะ ประจำเมืองนะคะ มันต้องเดินขึ้นไป เขาห้ามรถมอเตอร์ไซค์ห้ามรถยนต์ขึ้นนะคะ ก็ขึ้นไปข้างบนคิดว่าวันนี้อากาศน่าจะ ดีแล้วก็ทิวทัศน์ก็สวยงามนะคะ ตามโรตีมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 9:35 นะคะ อยู่ที่ตรงตีนเขาอะค่ะ เดี๋ยวโรตีก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมี วิวให้ชมค่ะ อันนี้ก็ ด้านหลังโรตีนะคะ มันตรงนี้มันก็จะมีเป็นเหมือนทางขึ้นนะคะ มีหลายทางเลยนะคะ ขึ้นได้หลายทางค่ะ ทางนี้โรตีเลือก เดินขึ้นเพราะว่า จุดสตาร์ทมันใกล้ระยะทางมันสั้นหน่อย แต่ว่ามันก็จะชันนะคะ แล้วเดี๋ยวโรตีจะพาลงอีกทางหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเสาไฟฟ้านะคะ เสาไฟฟ้าแรงสูง แต่ว่าไม่ได้สูงเหมือนกับบ้านเราที่เมืองไทยนะคะ ส่วนมากที่นี่เขาก็จะมีเป็นไฟฟ้าพลังน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แผงโซลาร์เซลล์บ้าง โรตีไม่ได้ออกมาเดินแบบนี้นานแล้วอะค่ะ เห็นทางไหมคะว่ามันชัน Wir gehen rechts oder gerade?
Gerade.
Nur gerade. นี่ค่ะโรตีระหว่างทางโรตีก็เจอเห็ดค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร นี่ค่ะ ใหญ่มาก น่าดูค่ะ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกเห็ดหนึ่งค่ะใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร มีป่าเบอร์รี่นะคะ น้ำเยอะมากๆเลยค่ะเห็นไหม ข้างในมันก็จะสุกดำๆอยู่โน่นนะคะ แต่โรตีไม่สามารถเข้าไปได้ ไอ้แบบนี้เนี่ยถ้าสุกเนี่ยมันจะออกสีดำนะคะ สีม่วงสีดำอะค่ะ แดงๆนี่คือยังไม่สุก เขาจะมีคนมาเดินเล่นนะคะ โรตีก็ปล่อยให้เขาแซงหน้าขึ้นไปค่ะ ก็จะมีไม้ถอมาเดินเล่นออกกำลังกายค่ะ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์เส้นทางนะคะ อย่างเส้นทางสีฟ้าขาวที่โรตีจะขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเส้นทางนี้เริ่มจากตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วก็ให้เดินตามป้ายอันนี้นะคะ ก็จะไม่หลงทางค่ะ มันก็จะมีเป็นระยะค่ะ จะติดอยู่ทุกๆทางแยกนะคะ เพื่อป้องกันคนที่แบบเขามาเดินเล่นอย่างเงี้ยหลงทางนะคะ แล้วค่ะ อันนี้รู้สึกว่า คิดว่าน่าจะกินได้นะคะ แต่โรตีไม่เคยกินเลยค่ะ ดูเห็ดอันนี้ค่ะ สีจะบอกว่ากลมกลืนกันกับ ใบไม้มาก มองเผินๆนี่ไม่เห็นเลยค่ะ ดูสวย เห็ดอะไรไม่รู้ ต้น เหมือนถั่วนัท ข้างในมันกินได้ด้วยอะค่ะ แต่ว่าจะต้องทุบ เนี่ยเหมือนในการ์ตูนนะคะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยมันจะเป็นลูกเนี่ยที่ไอ้เจ้าตัวกระรอกอะ มาดากัสการ์หรือเปล่า เนี่ยเราก็ทุบออกมา มันจะกินได้ แต่ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า กินได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่มันเลยค่ะ ไม่อร่อย สงสัยต้องรอให้มัน แต่เห็นกระรอกมันกินนะคะเนี่ย นี่เขาไม่ใช่จอมปลวกนะคะ แต่ว่าเป็นรังมดค่ะ รังมดจากธรรมชาตินะคะ เขาก็จะสร้าง เป็นที่พักเป็นเหมือนถ้ำอะค่ะ เพื่อที่จะ อยู่ตอนหน้าหนาวนะคะ ใหญ่มากค่ะ ประมาณเมตรหนึ่งอะค่ะ ความสูง มีที่นั่งด้วยค่ะ มีที่นั่งเล่นพักผ่อนชมวิวนะคะ หรือว่าจะนั่งทานแบบขนมเวลาหมดแรงอะค่ะ ก็มานั่งตรงนี้นะคะ เจอเห็ดอีกแล้วค่ะ โรตีก็ขึ้นมาถึงแล้วค่ะ อันนี้ก็ยังมีคนที่เขาเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็เลย รักษาระยะทางไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าขึ้นไปหลายคน นะคะ ระหว่างรอค่ะ ก็มีหลายคนขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราก็มาเติมพลังกันก่อนค่ะ มีขนมมีไข่ต้มค่ะ น้ำ เอ้าโรตีลืมเอาเกลือกับพริกไทยมานะ ไข่ต้มเพิ่มพลังค่ะ ขยะเราก็เก็บไปทิ้งที่บ้านนะคะ สังเกตดูว่าเดินมาบนนี้เนี่ยก็จะไม่มีขยะทิ้งเกลื่อนกลาดนะคะ แต่เขาก็จะมีแบบเป็นเหมือนวันพัฒนานะคะ เป็นนักอนุรักษ์ เป็นกิจกรรมชุมชนขึ้นมาเก็บขยะนะคะ เผื่อมีคนที่แบบทำ ตกหล่นอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีคนที่แบบมักง่ายอ่ะ มีอยู่ส่วนน้อยอะค่ะ เขาก็จะขึ้นมาเก็บขยะไปทิ้งกันนะคะ โรตีนั่งรอนานจนมือเย็นหมดแล้วอะค่ะ นี่ค่ะก็จะมี ป้ายชื่อนะคะ ว่าเป็นของ การท่องเที่ยวของ ออสเตรียนะคะ ความสูงที่ระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ล่ะ 609 เมตร เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยค่ะ จะขาสั่นไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะ แต่ไม้แต่ละแผ่นนะคะ เขาก็จะมีชื่อไว้อะค่ะสำหรับคนที่บริจาคอะค่ะ บริจาคเงินนะคะ เขาก็จะติดไว้ อารมณ์เหมือนแบบ จะเหมือนบ้านเราเวลาบริจาคสร้างวัดสร้างโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประตูหน้าต่างเขาก็จะมีติดชื่อไว้อะค่ะ ไม่รู้ว่าจะกลัวความสูงไหมคะ ขึ้นไปข้างบนแล้วจะขาสั่นไหม ป้าก็จะมีวิววิวหน่อยค่ะ กว่าป้าจะขึ้นมาถึง เดี๋ยวโรตีให้ดูวิวรอบๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเมืองที่โรตีอยู่นะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ มองเห็นไปไกลเลยนะคะ ทางโน้นก็จะเป็นชเนแบกนะคะ เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในภูมิภาคนี้ค่ะ อากาศเย็นค่ะ มือซีดหมดแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติโฮเฮวันนะคะ ที่โรตีเคยพาไปเดินเล่นเมื่อวันก่อนนะคะ
โรตีก็เดินลงค่ะตอนนี้นะคะ เดินลงอีกทางหนึ่ง ขาก็จะสั่นๆหน่อยค่ะ กล้ามเนื้อมันก็จะบอกว่าไม่ค่อยชินนะคะ เมื่อกี้ก็เดินขึ้นตลอดเลยไง แล้วตอนนี้เดินลง อิจฉาคนมีไม้ถอค่ะ ตอนลงเนี่ยมันจะช่วยเบรกเนี่ยค่ะเหมือนป้ายที่ต้นไม้สีฟ้าเห็นไหมคะมันก็จะมีทางบอกตลอดเลย เดินป่าแถวนี้ไม่ต้องหลง ไม่ต้องกลัวหลงเลยค่ะ โอ้ยยายป้าไปเร็วแบบว่าติดเบรกเลยอ่ะ ใครแข้งขาไม่ดีไม่นิยมให้มาเดินแบบนี้นะคะ มันจะปวดเข่าค่ะ ก็จะมีกลุ่ม ระหว่างที่โรตีเดินลงมานะคะ ก็จะสวนทางมีคนมาเดินเล่นกันเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้โควิดนะคะ คนไปไหนกันก็ไม่ได้นะคะ ก็ออกมาเดินป่าเดินเล่น ที่สูงๆนั้นเขาก็จะแบกเด็กนะคะ เป็นแบกลูกอะค่ะ แล้วก็มาเดินป่ากัน คุณลุงฟิตมากค่ะ คุณลุงมาวิ่งค่ะ ถึงทางแยกแล้วค่ะ เราจะไปซ้ายหรือเราจะไปขวากันดีนะคะ โรตีเจอตอไม้ค่ะเนี่ย สวยมากเลย แล้วข้างในอ่ะมันกลวงแล้ว ถ้าเอาไปวางในสวนที่บอกว่าปลูกต้นไม้อ่ะ คงจะสวยมาก เนี่ยค่ะ เห็นไหม ตรงนี้เราก็หาอะไรมาปิดหน่อยนึงเนี่ย ตรงเนี้ย โอ้อยากได้อะอยากได้เอากลับบ้านน่ะ โรตีเดินลงมาอีกทางหนึ่งค่ะ ก็เลยมาเจอเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเหมือน ที่ให้อาหารสัตว์นะคะในป่า เหมือนเวลาเขาหาอาหารด้วยตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ย เขาก็จะลอดรั้วมานะคะ แล้วก็เข้ามากิน นะคะ มีน้ำนะคะ สำหรับสัตว์ป่าค่ะ ต้นไม้ใหญ่มากค่ะ ได้ไม่ถึงครึ่งต้นนะคะ น่าจะ2คนโอบอะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ใหญ่มากค่ะ เธออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเธอ ดูเขาก็จะทิ้งใบหล่นมาข้างใต้อะค่ะ เยอะมากเนี่ย แล้วในป่าอย่างเงี้ยดินมันก็จะดี เพราะว่ามันทับถมกัน แล้วมันก็ย่อยสลายนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย ก็จะเป็นที่ส่องสัตว์อะค่ะ ที่ล่าสัตว์ของนายพรานนั่งเฝ้าอะค่ะ นั่งเฝ้า เวลาฤดูล่า ฤดูที่เราล่าสัตว์อะค่ะ ก็จะมีอนุญาตช่วงนี้ตุลาพฤศจิกาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตรงด้านหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นทุ่งนะคะ เนี่ย มันก็จะมีสัตว์ออกมาหากินมากินหญ้ามามีกระต่ายมีอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมานั่งรอตรงนี้แล้วก็ ยิงไปเลยนะคะ ที่นี่ไม่ใช่ใครก็จะมานั่งยิงนั่งส่องสัตว์ได้นะคะ มันก็จะต้องมีเป็นเหมือนบัตรอนุญาตอะค่ะ ของบัตรนายพรานแล้วก็บัตรอนุญาตพกพาอาวุธปืนนะคะ ต้องไปสอบต้องเสียภาษีค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยิงได้ตลอดปีนะคะ จะต้องแบบ เฉพาะช่วงที่เขาอนุญาตเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดนะคะสำหรับ
ไก่ฟ้าค่ะ
ตัวแบบนี้นะคะ ในถังอะค่ะ เป็นเมล็ดข้าวอะค่ะ เนี่ย แล้วเขาไม่มากินเห็นไหมคะเนี่ยจะเป็นเมล็ดข้าวเนี่ยที่เขา มาเทไว้อะ แล้วคราวนี้มันไม่มากินเนี่ย มันก็เลยงอก เนี่ยค่ะ งอกขึ้นมาเขียวๆเนี่ย เจอดอกไม้อะไรไม่รู้ค่ะ สวยข้างทางเนี่ย เห็นไหม สีม่วงค่ะ อยู่คล้ายๆดอกชบาเลยอะค่ะ เนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นแบบติดกันนะคะ ไม่ได้เป็นดงนะคะ เป็นห่างๆ ถ้าขึ้นแบบเยอะๆคงจะสวย ป้ายนี้นะคะ โรตีก็ มาดู เขาก็เขียนไว้เหมือนเป็นแปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้า แปลงดอกไม้ตรงนี้เขาปลูกไว้สำหรับให้ผึ้งนะคะ ให้ผึ้งหรือว่าเป็นสัตว์ป่านะคะ ที่ลงมาจากบนภูเขาข้างบนนะคะ สามารถลงมากินตรงนี้ได้นะคะเนี่ย ก็จะมีดอกไม้หลายๆพันธุ์แบบที่ผึ้งชอบนะคะ อันนี้เป็นเหมือนต้นคล้ายๆต้นคะน้า เนี่ยค่ะ อันนี้มันแก่แล้วเมื่อกี้โรตีลองหยิบกินอ่ะ มันหวานๆอร่อยดีค่ะ ตอนนี้ก็เวลา 11:15 นะคะ จากที่โรตีขึ้นไปเมื่อกี้รอบหนึ่งก็ประมาณ 9 โมงกว่าๆเนาะ 2 ชั่วโมงค่ะ มาเดินเล่นตากแดดออกกำลังกาย ตอนนี้โรตีก็เดินลงมาข้างล่างแล้วค่ะ ลงมาอีกทางหนึ่งก็เดินลงมาจนมาจบ ทางที่โรตีกำลังจะขึ้นไปอะค่ะ พามาเดินเล่นพอกรุบกริบนะคะ เดี๋ยวโรตี ขอตัวกลับบ้านนะคะ หิวข้าวแล้ว ร้านอาหารก็ปิดค่ะช่วงนี้จะต้องไปทำกับข้าวกินเองที่บ้านค่ะ โรตีลาเพื่อนๆตรงนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ